สัญญาณในการเข้าคือละเซ็ตต้องเขียวก่อนนะเซ็ตต้องเป็นบวกนะหรือกลุ่มธุรกิจในหุ้นเซ็ตร้อยส่วนใหญ่นะครับมันขึ้นเซ็ตขึ้นเข้าใจไหมแล้วหุ้นตัวนี้ราคายกแล้ว volume มันตุยตุยผิดปกตินะโชคจะเข้าต้นแท่งไปเลย แต่ถ้าเข้าแล้วนะครับแต่จำไว้นิดพี่ครับจดนิดหนึ่ง หุ้นเซ็ตร้อยหรือหุ้นตัวใหญ่ตัวกลางตัวใหญ่เวลามันยกนะครับเวลามันยก time frame ห้านาทีนะเวลามันยกมันจะยกเป็นชั้นๆ ถ้าเราเป็น time frame นะครับยกเป็นชั้นๆยกขึ้นมาเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็ย่อขย้อนขย้อนแล้วก็ยกไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ยกอีกแสดงว่า time frame ห้านาทีถ้าหุ้นตัวใหญ่นะครับมันจะยกเป็นชั้นๆยกขึ้นไปก็พักก็นิ่งขยับขยับขยับแล้วก็ยกไปอีกชั้นๆสังเกตไหมครับกราฟหุ้นตัวใหญ่ time frame ห้านาทีมันจะยกราคาขึ้นไปเป็นชั้นๆลองดูนะว่าจริงไหมตอบโชคก่อนพอนึกภาพไหมหุ้นตัวใหญ่ time frame ห้านาทีนะครับเวลามันยกราคามันจะยกขึ้นไปแล้วมันก็จะยืน ยืนพักแล้วก็ขยับขยับกันนะครับช่องสองช่องแล้วก็ยกขึ้นไปใหม่แล้วก็ยืนพัก มันจะยกขึ้นไปแล้วก็พักแล้วก็ยกแล้วก็พักมันจะเป็นขั้นบันไดหนาๆขึ้นไป นี่แหละคือนิสัยของหุ้นตัวใหญ่ถ้าจะยก หรือหุ้นเซ็ตร้อยส่วนใหญ่ถ้าจะยกมันจะยกขึ้นไปชั้นๆไอ้ชั้นๆต้องเปิด time frame ห้านาทีเราจะเห็นมันชัดเจนดังนั้นนะครับไอ้สัญญาณยกเป็นชั้นๆนะครับแล้วมันวางกรอบมาเริ่มยกเป็นชั้นๆนะครับทำให้โชคมั่นใจว่ามีโอกาสเป็นต้นแท่งและดูจาก volume ว่าถ้า volume peak ตั้งแต่ต้นแท่งมีโอกาสยกชั้นๆเนี่ยขึ้นได้หลายชั้นนี่คือเทคนิคการเข้าหุ้นใหญ่และหุ้นเซ็ตร้อยด้วย time frame ห้านาทีนี่คือธรรมชาติของหุ้นใหญ่นะหรือหุ้นหนักๆนะครับมันยกขึ้นไปก็จะยืนก่อนพักก่อนแล้วก็ยกขึ้นไปใหม่แสดงว่าไอ้พักพัก volume peak peak แล้วส่งกราฟ time frame day ได้แล้วมาเจอ time frame ห้านาทีเป็นอย่างนี้นะครับแสดงว่าเป็นต้นแท่งที่มีโอกาสยกไปต่อครับหุ้นตัวต่อไป ที ไอ ดี แอล โอ อาร์ หุ้นติดล้อทำไมโชคโชคโชคเอาหุ้นตัวนี้มาเฝ้า หนึ่งมันมีแนวรับของแนวโชคโชคให้แนวรับของโชคไว้อยู่ที่ว่ายี่สิบ ยี่สิบบาทแปดสิบสตางค์นี่คือแนวรับของโชคนะ ยี่สิบบาทแปดสิบสตางค์ แต่โชคมาเอะใจไอ้ตรงเนี้ยไอ้แท่งแท่งแดงแท่งนี้นะครับที่ราคาทุบล่วงลงมา คล้ายๆมี big lot ราคา เอ ที โอ เอ ที ซี นะครับเข้ามาสามสิบเจ็ดล้านหุ้น ตอนกลางวันนะครับแรงซื้อสิบสองล้านแรงขายยี่สิบเจ็ดล้านแต่มี เอ ที โอ เอ ที ซี สามสิบเจ็ดล้านรวมกันกลายเป็น เจ็ดสิบแปดล้านคือแท่งเนี้ย สัญญาณของโชคคืออะไร มันกดลงมาถึงอยู่ประมาณยี่สิบสองบาทกว่ายี่สิบสองบาทต้นๆโชคมองว่าตอนนี้ เงื่อนไขในการเล่นหุ้นตัวนี้นะครับโชครอเลยนะครับให้มันยกราคาขึ้นมาเกินยี่สิบสองบาทแล้วมี volume โชคจึงมั่นใจว่ามันจะยกราคาตรงนี้นะครับเข้ามาที่ราคาทุนตรงนี้ยี่สิบสองบาทห้าสิบแล้วกันถ้ามันยกผ่านยี่สิบสองบาทมาได้โชคว่ามันดึงกลับมาเท่ากับทุนเฉลี่ยของแท่งนี้ เพราะแท่งนี้ทุนเฉลี่ยนะครับอยู่ประมาณนะครับยี่สิบสองบาทห้าสิบ ยี่สิบสามบาท ถามว่าแท่งเนี้ย ตรงนี้ออกของก็เหรอเปล่าเพราะแท่งเขียวนี้ก็มารวบอีกเห็นไหม แท่งเขียวแท่งนี้ก็มีวอลลุ่มแท่งเนี้ยก็ขึ้นมารวบอีกตรงนี้เหรอครับนี่คือลกลงมาแล้วก็เคลียร์เห็นไหมแสดงว่าถ้าโชคมองว่าแท่งเนี้ย ยังไม่ได้ออกของเพราะทุนมันอยู่ที่อะไรยี่สิบสองบาทห้าสิบถึงยี่สิบสามบาทคือแท่งนี้นะครับผม แล้วมันก็จะอยู่กรอบตรงนี้เห็นไหมมันจะอยู่กรอบตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ก็โรยมาเห็นไหมครับมันตรงเนี้ยมันยังไม่ได้ออกของอันนี้โชคมองอย่างนี้นะครับแต่เวลามาไล่แท่งเขียวแท่งนี้เห็นไหมครับเป็นอย่างนี้ครับ โชคก็มองว่าไม่ได้ออกของแต่แต่การมองว่าไม่ได้ออกของมันต้องยืนยันด้วยอะไรรู้ไหม มัน วันจันทร์วันอังคารนะครับดึงราคาขึ้นมายืนเหนือยี่สิบสองบาทได้ไหมยิ่งถ้ามายืนเหนือยี่สิบสองบาทห้าสิบได้โชคจะมีความมั่นใจว่าเขาดึงกลับขึ้นมาเพื่อเล่น ดังนั้นถ้าโชคเห็นนะครับเปิดตลาดมาวันจันทร์นะครับยกเขียวขึ้นมาเกินยี่สิบสองบาทแล้ว volume peak ไม่น้อยกว่าวันทำการที่ผ่านมา โชคก็จะตามแท่งเขียวนี้ไปนี่นี่คือแผนการที่โชควางไว้กับหุ้นตัวนี้ ทำไมกล้าเสี่ยงทำไมกล้าเลยก็ ถ้ามึงไม่คิดว่ามึงจะทำมึงจะดึงกลับขึ้นมาทำไมแสดงว่าถ้ามึงดึงกลับขึ้นมามึงต้องการทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เราไม่รู้เราหวยจะออกยังไงแต่รู้สึกว่าเอ้ย มีโอกาสทำว่ะถ้าดึงกลับถ้าไม่ทำกูก็ปล่อยถ้าไม่ดึงกลับถ้าไม่ดึงกลับเกินยี่สิบสอง ยี่สิบสองบาทห้าสิบก็ปล่อยแต่ถ้าดึงกลับมายี่สิบสองบาทห้าสิบ ยี่สิบสองบาท ยี่สิบสองบาทห้าสิบถ้าดึงกลับมาได้โชคก็จะมีความมั่นใจในในมุมของโชคเองนะที่คิดอย่างโง่ๆว่ากูว่ามึงทำแน่ กูตามดีกว่ากูอยากดูไพ่มึงอะ มึงลักไก่อะไรหรือเปล่า แต่ถ้ามึงไม่ทำกูก็ไม่สนใจกูแค่เข้าคัดมาไว้ใน favorite เท่านั้นเอง นี่นี่คือการอ่านของโชคนี่คืออ่านคร่าวๆแล้วก็รอดูจังหวะของมันเพราะแนวรับจังหวะของมันมันไม่ได้ขี้เหร่ เรื่องงงเรื่องงบมันก็ไม่ได้ขี้เหร่สำหรับโชคโชคก็มองดูว่าเออ ไม่เสียหาย พี่มองปัจจัยของหุ้นตัวนี้ของกราฟหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างตอบโชคมาปัจจัยของหุ้นตัวนี้เป็นยังไงบ้างพี่จินบอกเพิ่งหลุดไซเรนด้วยโชคแค่เอะใจแท่งนี้เท่านั้นเองว่าอยู่ๆนะครับจะเข้าทำไมเข้าเพื่ออะไรแต่โชคยังไม่ทำการบ้านลึกนะเพราะหุ้นมันเยอะมากกลุ่มตัวเล็กโชคก็คัดไว้ด้วยไม่ใช่ว่าไม่คัด แต่โชคเห็นแล้วว่าถ้าเข้ามาอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เข้ามาเพื่อปล่อยของแท่งนี้นะแต่เป็นการรวบเก็บขึ้นมาตั้งแต่แท่งเขียวแท่งนี้แล้วรวบเก็บมายืนตรงนี้ยืนราคาตรงก้อนตรงนี้นะเห็นไหมครับมันเท่ากับทุนเฉลี่ยตรงนี้มันแปลว่าเก็บทุนหรือเปล่าแล้วรวบขึ้นมาตรงนี้อีกแล้วขย้อนขย้อนถ้าขย้อนตรงนี้แล้วดึงกลับขึ้นมายี่สิบสองบาทห้าสิบได้เฮ้ยกูว่ามึงมึงไม่ทิ้งหุ้นตัวนี้แน่มึงจะลากมึงจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองพี่ว่าหุ้นติดล้อเป็นไงบ้างโดยมุมมองของพี่อันนี้คือคือมุมมองของโชคโชคเล่าให้ฟังแล้วมันอาจจะกลับตัวเป็น W ขาสองหรือ bottom ขาสองก็ได้ก็ไม่มีใครรู้ แต่ถ้ามันจะดึงกลับขึ้นมานะครับเกิน ยี่สิบสอง บาทขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะเป็นแท่งเขียวเซตบวกด้วยนะมันจะทำให้เรามีความมั่นใจที่จะเข้าทำมันเติมความได้เปรียบสำหรับโชคนะครับโชคว่ามันจะได้เปรียบเพิ่มขึ้นนั่นแหละอยู่ที่มุมมองพี่ครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวกราฟมันเฉลยหวยมันก็ออกเอง ดังนั้นนะครับ โชคแค่เล่าในความเป็นหน้างานจริงโชคโชคเล่นยังไงหุ้นตัวต่อไป เอส ซี จี พี ตัวนี้นะครับแผนการเล่นของโชคโชคคือรอย่อ รอมันเคลียร์ก่อนนะครับขาสองแต่เผอิญว่าไอแดงกดตรงเนี้ยมันเหมือนเคลียร์มาแล้วก็ดันเขียวไปนะครับโชคก็เลยรู้สึกว่า เคลียร์อีกหน่อยได้ไหม แผนการเล่นของโชคตัวนี้นะครับ เอส ซี จี พี นะครับโชคคือรอมันเคลียร์แล้วดึงกลับได้ไหมโชคอยากเข้า bottom ขาสองมากกว่าถ้าเป็นตัวนี้เพราะโชคไม่กล้าไล่อันนี้โชคก็พูดอย่างตรงๆเลยนะเพราะจุดเนี้ยมันไม่ได้เปรียบถ้าจะไล่นะครับมันต้องเขียวแท่งใหญ่แท่งเนี้ยเห็นไหมครับที่จะต้องไล่ขึ้นมามีโอกาสย้ำเลยว่าเห็นไหมครับแท่งแดงนะครับทิ้งไส้ดึงกลับแล้วมีเขียวเบรกชัดๆเห็นไหมครับแล้วแท่งเนี้ยนะครับเขียวย้ำเห็นไหมครับชัดเจนขึ้นมาเห็นไหมแล้วมี volume peak ขึ้นมาด้วยแท่งนี้ต่างหากถ้าจะเข้าได้เปรียบแล้วแต่ณตอนนี้มันไม่ได้เปรียบสำหรับโชคโชคก็รอย่อแต่โดยพื้นฐานโชคมองแล้วว่า มันน่าเสี่ยงสำหรับโชคถ้าเกิดย่อเป็น bottom ขาสองนะครับแล้วกลับตัวชัดๆแต่เผอิญว่ามันเลยสัญญาณกลับตัวที่เข้าไปแล้วมันทำให้โชคไม่ได้เปรียบแต่โชคก็ยังมาเฝ้าอยู่เพราะโชครู้สึกว่า หุ้นตัวนี้มันเล่นเป็น pattern มันอ่านง่ายตัวนี้นะครับสำหรับพี่ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้แต่โชคเข้ามาด้วยความที่ว่าด้วยความที่ว่าหุ้นตัวนี้มันเล่นเป็น pattern ของมันยกย่อยกย่อนะครับสำหรับโชคมันอ่านง่ายดังนั้นเมื่อมันอ่านง่ายอย่าย่อเป็น bottom ขาสองหรือกลับตัวขาสองถึงตอนนั้นน่ะโชคจะต้องทันในกลับตัวแต่ก็ไม่แน่อาจจะไม่กลับตัวเพราะอะไรไหมครับ ก็คือมันยิงขึ้นมาแล้วก็กดเคลียร์ volume แห้งเห็นไหมครับ volume แห้งสองแท่งแดงเนี้ยแล้วมันก็ยกแท่งเขียวสวนขึ้นไปมันยิงขา N ขึ้นไปแล้ว ตรงนี้ต่างหากที่มันทำให้เสียโอกาสแต่ถ้าเมื่อ วันล่าสุดนะครับมันปิดแดงสักแท่งหนึ่งแล้ว volume แห้งๆนะโชคก็จะกล้าวัด ตอนนี้โชคก็รอว่าเคลียร์ก่อนได้ไหมถ้าเคลียร์แล้วจะปลอดภัยกว่านี้อ่ะลองดูตัวต่อไป โอ เอส พี หุ้นโอสถสภาครับผมเหตุผลของโชคคือมันกลับตัวถ้าเราไปมองนะครับว่าใน Q ที่แล้วนะครับกำไรมันลดลงมากโชคว่า คิว หนึ่ง เนี่ยกำไรน่าจะกลับมาเป็นอย่างน้อยก็มากกว่า มากกว่าปีที่แล้วนะครับ คิว สี่ ของปีที่แล้วโชคมองอย่างนี้นะถ้ามองในจังหวะกลับตัวถ้ามองต่างๆเนี่ยครับโชคก็มองว่าเออมันก็น่าสน แต่สัญญาณจริงๆนะครับที่มันจะน่าสนจริงๆอ่ะแท่งเนี้ยแท่งเนี้ยใครคนรั่วเปิดโดดมาตรงนี้แล้วลากขึ้นไปแล้วก็กดปิดตรงนี้ถามหน่อย แท่งนี้นะครับที่ราคาเปิด สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ลากขึ้นไป สามสิบสาม บาทเห็นไหมครับแล้วกดลงมาปิดที่ สามสิบ บาทห้าสิบ ตรงเนี้ยพี่คิดว่าแท่งเนี้ยแท่งใหญ่แท่งเนี้ยใครเป็นคนยกราคาเปิดโดดแล้วก็ลากขึ้นไปกดลงมาปิดนะครับเป็นแท่งแดงที่ราคาสามบาท สามสิบ บาทห้าสิบ สตางค์เห็นไหมครับตรงนี้พี่ว่าคิดว่าแท่งนี้ใครเป็นคนใครเป็นคนเปิดโดดใครเป็นคนลาก